ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอสรุปที่ประชุมกันเมื่อกี้ค่ะ เอ่อเรื่องแรกนะคะก็มีการคุยกันในเรื่องของ เจ บี ซี ที่ประชุมผ่านไปนะคะที่ สิบสี่ สิบห้า ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จนะคะที่ได้มีความคุยกันแล้วก็มีการยอมรับกรอบในการประชุม เจ บี ซี ค่ะแล้วก็รายละเอียดก็อย่างที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงไปแล้วนะคะส่วนเอ่อเรื่องที่สองเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเรามีการคุยกันทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับหน้างานจนมาถึงระดับของนายกรัฐมนตรีนะคะก็คุยกันติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้เองที่เราประชุมค่ะมีในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจนะคะเพื่อตามสถานการณ์นะคะ ก็เป็นทีมไทยแลนด์ของเรานี่แหละค่ะแล้วก็ ต่อจากนี้นะคะก็จะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะคะเป็นคนนำทีมในการเอ่อมอนิเตอร์ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะคะแล้วก็ดำเนินการต่างๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ไอ ซี เจ นะคะในเรื่องของศาลโลกนะคะเราก็ประเทศไทยก็คือไม่ยอมรับนะคะในเรื่องของศาลโลกนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้เองค่ะเรามีการตั้งทีมทำงานเช่นกันว่าเราจะปกป้องแล้วก็ตั้งรับอย่างไรนะคะแล้วก็หาในเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าเราจะสามารถ ปกป้องประเทศของเราอย่างไรหรือว่าตอบโต้อะไรยังไงบ้างเนี่ยเราจะต้องมีกรอบในการทำงานนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะเราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ประวัติความเป็นมาทุกอย่างนะคะก็มีข้อมูลไว้ครบหมดแล้วค่ะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ความคืบหน้าของการประชุมกันในวันนี้ค่ะ เชิญคำถามค่ะ
อย่างกรณีล่าสุดที่สมเด็จฮุนเซนออกมาระบุออกมาประกาศว่าถ้าไทยยังไม่เปิดด่านภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการปิดด่านทุกด่านตรงนี้ทางที่ประชุมได้มีการหารือในเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของเอ่อการปิดด่านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปิด เราไม่ได้ปิดด่านเรากำหนดเวลาการเปิดปิดนะคะซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ จริงแล้วเนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยเอ่อได้ทราบจากเพจกลาโหม ของทางกัมพูชานะคะคือเรามีการตกลงกันแล้วนะคะคุยกันแล้วและทีนี้เนี่ยพอหลังจากการคุยกันว่าจะมีการปรับกำลังใดๆก็ตามเนี่ย เราก็มีการที่ประชุมสมชในวันนั้นก็มีการมอบอำนาจให้เรียบร้อยว่า ทางทางกองทัพเนี่ยได้ให้ดูได้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ พอเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเพจของกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการปรับกำลังนะคะ เราก็เลยกำหนดเวลาในเรื่องของการเปิดปิดด่านนะคะ พอกำหนดในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ย ก็ ทางกัมพูชาก็กำหนดเวลาเช่นกันนะคะต่างคนต่างกำหนดเวลา แล้วตอนนี้เองเนี่ยดิฉันก็อยากจะแจ้งหนึ่งว่าเอ่อเรามีการคุยกันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ ของดิฉันได้คุยกับนายกกัมพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อวันแรกเลยยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ได้ได้คุยยี่สิบแปดค่ะวันวันที่เอ่อเดือนเดือนของพฤษภา นะคะได้คุยตั้งแต่พฤษภา ก็คุยกันอ่ะมีการตกลงร่วมกันความเห็นร่วมกันคือว่าเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศไม่ต้องการความขัดแย้งต้องการจะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะคะไม่มีการเสียเลือดเนื้อของทางทางทหารด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ เห็นตรงกันนะคะ ก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะคุยอยู่ในกรอบของทวิภาคีนะคะนั่นคือกรอบการคุยระหว่างประเทศที่ทุกประเทศเนี่ยเมื่อมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราต้องมีกรอบความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกลไกของระหว่างประเทศนะคะแน่นอนว่าการคุยกันหลังไมค์มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไงแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ professional ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการ จัดการนะคะทั้งสิ่งที่คุยกันหลังไมค์และ สิ่งที่คุยกันแบบ official แบบเป็นทางการนะคะ ก็ดิฉันคิดว่าการ สื่อสารแบบนี้ ทำให้เกิดผลลบนะคะกับทั้งสองประเทศ สิ่งที่ข้อความที่ทาง กัมพูชาได้โพสต์เนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วยนะคะการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่าน เลยหรือใดๆเนี่ย เป็นการที่เกิดผลกระทบต่อประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะ เรามีความห่วงใยอยู่แล้วค่ะ ทั้งทั้งเรื่องว่าการ ค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการ ส่งผลไม้ผัก ถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้านะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ ดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูชาอยู่แล้วว่า ดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ อาร์ บี ซี เกิดขึ้นนั่นก็คือการประชุมระดับของกองทัพนะคะของทั้งสองประเทศให้คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะคะอันนี้ก็เป็นการส่งแต่ว่าแต่ว่าเพิ่งส่งไปนะคะก็คือวันนี้ที่คุยกันประชุมเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งส่งไปนะคะแล้วก็ได้รับ เห็นข้อความที่โพสต์ในใน Facebook อะนะคะก็อันนั้นก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบนะคะ
ท่านนายกคะแต่จากปฏิกิริยาวงประชุม เจ บี ซี เนี่ยดูเหมือนว่าข่าวที่ออกมาคือไทยเนี่ยพยายามที่จะใช้ทวิภาคีในการคุยแก้ไขปัญหาตรงนี้ขณะเดียวกันดูเหมือนกัมพูชาไม่จริงใจกับการที่จะคุยแบบทวิภาคีอะค่ะ ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่ประชุม เจ บี ซี เนี่ย เราประชุมด้วยกันทั้งคู่ ถือว่าเป็นผลสำเร็จในการคุยก็คือว่าเรายอมรับกรอบนี้คือกรอบของ เจ บี ซี นะคะนั่นคือการประชุมกันแล้วก็บอกว่าเอ่อเราต้องการสันติภาพร่วมกันทำอย่างไรได้บ้างที่จะเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ในเรื่องของ เจ บี ซี คิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ไม่ไม่คิดว่าตรงนั้นไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่คุยเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศได้ได้แถลงออกมาเนี่ย ในเนื้อความหรือทุกอย่างเนี่ยเราได้เราได้ชี้แจงแล้วนะคะไม่ได้ติดขัดว่า พลิกล็อกหรืออะไรทั้งสิ้นใน เจ บี ซี นะคะ
ตอนนี้เหมือนกัมพูชาเล่นสงครามข่าวสารนะฮะเราจะรับมือตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็ดิฉันก็ บอกอยู่นี่นะคะว่าการที่ สื่อสารแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศนะคะดิฉันบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ปล่อยข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างอย่างข่าวหลายๆข่าวหลายๆช็อตที่ออกมาเนี่ยก็เคยได้มีการตกลงกันอยู่แล้วว่าเอออย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวนะเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเอาอย่างไรเพราะว่าคนหน้างานกับคนที่ รับฟังข่าวสารเนี่ยคนละคนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรตัดสินใจอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยเราต้องเห็นใจคนหน้างานด้วยนะคะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเราเราแบบสู้เลยสู้เลยอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูคนหน้างานด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวดิฉันเองที่อยู่ในสายของคอมมานด์เองเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นมีมีอะไรขึ้นบ้างนะและอีกอย่างนึงเนี่ยการที่เราปิดด่านใน กำหนดเวลาปิดเปิดด่านใหม่ในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาวุธไกลออกมามีอาวุธหนักที่ออกมาเริ่มเยอะขึ้นแน่นอนค่ะเราต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเพราะประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมากมายทั้งสองประเทศนะคะไม่ใช่ของแค่ของเราของเขาก็มี การที่เอาอาวุธ ใหญ่ออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดเวลาเปิดปิดเลยแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมากมายนะคะเราถึงได้กำหนดการเปิดปิดด่าน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่กำหนดอยู่แล้วนะคะมันเพราะว่ามันไม่มีไม่มีเรื่องอะไรแต่พอเห็นอาวุธที่ครบ มันเป็นอาวุธของระยะไกลด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องต้องทำ
ท่านนายกคะทำยังไงที่จะให้โลกรู้ว่าเราเนี่ย
นะคะ
แผ่นดินเราใช้ทวิภาคีเราไม่ได้ขี้โกงหรือว่าเอาแผ่นดินไทยตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะไม่ว่าจะเป็นประชุมของ เจ บี ซี เองและหรือสิ่งที่ดิฉันได้เสนอไปตอนนี้นี่ว่าขอประชุมระดับของ อาร์ บี ซี ด้วยนะคะจะจะ จี บี ซี หรือ อาร์ บี ซี ก็ได้ที่เราสามารถคุยกันแบบเป็นจารึกเพราะว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ว่าอ๋อเราคุยกันแยกย้ายสิ่งที่เราประชุมทั้งหมดนี้มันถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งทั่วโลกสามารถรับรู้ได้ว่าเราตกลงอะไรกันบ้างนะคะไม่ว่า อะไรนะคะ เออวันนี้ก็วันนี้เนี่ยของกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ยมีการเรียกประชุมทูตทั้งหมดนะคะให้ทุกประเทศได้รับทราบว่าทูตคือทูตทูตต่างประเทศทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยนะคะ เดี๋ยวจะเชิญมาประชุมบ่ายนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนจัดนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเองได้คุยกับทูตของกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่วันที่สี่มิถุนาแล้วนะคะเรียกมาคุยสองคนเชิญมาคุยสองคนเนี่ย ได้คุยตั้งแต่กำหนดตรงนั้นแล้วว่าเราต้องการอะไรเราจะทำอย่างไรนะคะเรา move มาตลอดแต่สิ่งที่เรา อาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออก Public การสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพ ในการเจรจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราเคารพเราให้เกียรติ ทั้งสองประเทศ นะคะว่าสิ่งที่คุยควรเป็นสิ่งที่เป็นทางการและอยู่ในกรอบของทวิภาคีอันนั้นคือสิ่งที่ทุกประเทศเมื่อมีการติดต่อสื่อสารต้องยึดกรอบของทวิภาคีเป็นสำคัญนะคะแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ official เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างมากมายเราก็ต้องบอกจุดยืนของเราเช่นกันว่าเราไม่เคยที่จะ ยั่วยุหรือพูดเพื่อให้เกิดการประทะใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะคะอย่างที่ดิฉันบอกว่าคนเสพข่าวเรื่องหนึ่งแต่คนที่อยู่หน้างานอีกเรื่องหนึ่งดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเกิดการประทะกันอย่างรุนแรง ตรงชายแดน นั่นแปลว่าดิฉันต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าดิฉันจะต้องตกลงในการประทะ มันต้องมีการคุยกับทหารด้วยว่าพร้อมหรือไม่เราอยู่ใน status ไหนเขาอยู่ใน status ไหน ไม่ใช่จู่ๆว่าที่จะมีเรื่องหรืออะไรก็สามารถ จุด ให้ไฟมันติดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกรอบที่เราทุกคนต้องต้องต้องยึดนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าการปล่อย ข่าวหรือปล่อยประโยคอะไรออกมาที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยอันนี้แน่นอนย้ำอีกครั้งค่ะไม่เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศค่ะ
แล้วรัฐบาลไทยจะทำยังไงคะเมื่อกัมพูชาเล่นสงครามข่าวสารแบบนี้ขณะที่คนไทยเองก็มองว่าท่าทีของ
ชี้แจงค่ะ คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมทุกวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน ทางกองทัพเองเนี่ย คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้น ให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพแต่กองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่า รัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองนะคะเรารักษาอธิปไตยของเราไว้เราพูดใน message ที่มันตรงเราพูดใน message ที่มันสามารถ รู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ นะคะแล้วเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาขู่ นะคะ เราก็เป็นประเทศ ที่มีศักดิ์ศรีเช่นกันเราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ ถ้าไม่เคารพกฎกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ